สวัสดีครับ ตอนนี้ Dragon Quest Tact ก็จัดอีเวนต์ Halloween นะครับ เรามาดูกันว่ามีอะไรให้ทำและควรทำอะไรบ้าง ก่อนอื่นเลยเนื้อเรื่องเนี่ยจะมีทั้งหมด สาม โหมด ก็คือมี normal hard แล้วก็ very hard โดยแต่ละโหมดเนี่ยจะมี สอง chapter แต่ละ chapter จะมี ห้า ด่าน รวมทั้งหมด ก็คือโหมดละ สิบ ด่าน มี สาม โหมดก็คือ สามสิบ ด่าน ด่านที่สำคัญนะครับ ก็คือ หนึ่งขีดสี่ หนึ่งขีดสี่ มี drop อมยิ้มเป็นอาวุธให้กับตัว Monster Rank A ที่จะมี drop ใน อีเวนต์นี้นะครับ ด่าน หนึ่งขีดห้า ก็จะ drop ตัว Monster Rank A ที่เมื่อกี้ผมพูดถึงก็คือผีน้อย ซึ่งตัวเนี้ยเป็นตัวแท้ง ตัวแท้งคืออะไรลองดูคลิปอธิบายตัวแท้งใน Channel มีอยู่นะครับ ก็ตัวนี้ผมแนะนำควรจะเก็บให้ได้ สี่ หัวใจขึ้นไป จริงๆควรจะ ห้า เลย เพราะว่ามันเป็นตัวที่รับ damage แทนตัวอื่น อีกอันนึงที่สำคัญก็คือด่าน สองขีดห้า สองขีดห้า เนี่ยจะได้อาวุธเป็นตัวล่มหัวฟักทอง อันนี้เป็นอาวุธประจำตัวของแม่มดฮาโลวีนนะครับ ทีนี้ถ้าเราเคลียร์เนื้อเรื่องจนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีโหมด Boss Battle โผล่ขึ้นมา ใน Boss Battle เนี่ยก็จะมี Normal Hard แล้วก็ อี เอ็กซ์ แล้วด่านจะเปิดขึ้นเรื่อยๆ อย่างเช่นถ้าผมเคลียร์ Normal Hard ก็จะเปิดขึ้นมา ผมเคลียร์ Hard อี เอ็กซ์ ก็จะเปิดขึ้นมา ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรก็ไม่ได้ drop อะไรเป็นพิเศษนะครับ แต่จะมีกรณีด่านแม่มด ถ้าเกิดสมมุติว่าสามารถเคลียร์ mission ที่สามได้ก็จะได้คุกกี้นะครับ หนึ่งพัน เหรียญ นอกจากนี้ในอีเวนต์ก็จะมี mission เกี่ยวกับการล่านะครับ ก็คือมีล่าผีน้อยกับล่าแม่มด ตัวผีน้อยนะครับ ถ้าผมแนะนำเนี่ยควรจะล่าให้ได้สักประมาณ ห้าร้อย ตัวนะครับ เพราะว่าตรงนี้ก็จะได้ gem นะครับ ได้เงินได้อาวุธ แล้วก็รวมไปถึงตัวสุ่ม หลัง ห้าร้อย เป็นต้นไปก็จะมีเงินมี gem มีอาวุธ แต่ก็จะไม่มีอย่างอื่นละนะครับ ซึ่งตัวผีน้อยเนี่ยจะสุ่ม drop หลายด่านเลย เรากดเข้าไปดูรายละเอียดได้ว่ามี drop ด่านไหนบ้าง แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมจะมีด่านที่แนะนำให้ฟาร์มเดี๋ยวผมจะพูดต่อไป ก่อนอื่นผมขอไปเล่าในส่วนของการล่าแม่มดฮาโลวีนก่อน ตัวแม่มดฮาโลวีนเนี่ยผมจะแนะนำอยู่ที่ สองร้อย ตัวนะครับ เพราะว่าที่ สองร้อย ตัวเนี่ยจะได้คัมภีร์เรียนนะครับท่าที่ทำให้ศัตรูหลับนะครับ หลังจาก สองร้อย ตัวขึ้นไปทุกๆ สิบ ตัวก็จะได้เป็นเงิน หนึ่งพัน เหรียญ ซึ่งก็โอเคแต่ว่ามันไม่คุ้มที่จะล่าในความเห็นผมนะ ทีนี้เราจะล่าแม่มดกับผีน้อยที่ไหน ตัวแม่มดเนี่ยจะปรากฏตัวอยู่ในด่าน สองขีดห้า นะครับ ในโหมดเนื้อเรื่อง ไม่ว่าจะเป็น normal hard very hard ออกหมด แต่ว่าจะออก หนึ่ง ตัว เพราะฉะนั้นถ้าจะใช้ stamina น้อยสุด ค่าพลังงานน้อยสุดก็คือโหมด normal แต่ว่าตัวผีน้อยด่าน สองขีดห้า ก็จะออกเหมือนกัน ถ้าเป็น สองขีดห้า normal กับ hard ตัวผีน้อยจะออก สาม ตัวนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น very hard ตัวผีน้อยจะเหลือ สอง ตัวเนี่ยเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยสรุปด่าน normal นะครับ จะให้ผีน้อย สาม ตัว แม่มด หนึ่ง ตัวต่อการเคลียร์ หนึ่ง ครั้ง แต่ถ้าเป็นด่าน very hard จะให้ผีน้อย สอง ตัว แม่มด หนึ่ง ตัวต่อการเคลียร์ หนึ่ง ครั้ง แต่ว่า very hard ต่างกันก็คือ หนึ่ง ได้คุกกี้อัตราที่มากกว่า กับ สอง มีตัวถุงแดงนะฮะ ซึ่งถ้าปราบได้ก็จะได้อาวุธ อาวุธที่ถุงแดง drop นะครับ ก็จริงๆก็เป็นอาวุธที่ไม่ได้เลิศเลออะไร เพราะว่ามันมี drop ในด่าน Equipment อยู่แล้วนะครับ ถ้าเราเจอกับถุงแดงในระหว่างที่เล่นด่านเนี่ย มันก็จะ drop สองตัวนี้ เป็นดาบมืดนะครับ กับกิจสีแดง ก็ในส่วนนี้ก็จะมี อีเวนต์นะครับ mission ให้เราทำ ซึ่งก็จะมีว่าให้เราเล่นด่านนั้นด่านนี้กี่ครั้งก็จะได้ของ อันนี้ก็ควรจะเคลียร์ให้หมด ต่อมาสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของตัว shop นะครับ ตัว shop มีอะไรหน้าแรกบ้าง หลักๆเลยก็คือเงินนะครับ เราก็จะมี alchemy สำหรับที่เอาไว้ตีอาวุธ จริงๆที่สำคัญที่สุดผมแลกไปหมดแล้ว ก็คือจะเป็นตั๋วสุ่มนะฮะ เป็น orb มังกรลุงนะครับ เป็นผลึก อันนี้คือเป็นสิ่งแรกๆที่ควรเอาเลย ตั๋วสุ่ม orb ลุงมังกรนะครับ ตัวผลึก ตัวหญ้า ตัวไอริส หินลุงนะฮะ อันนี้ควรจะเอาหมดเลย แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นเงิน เป็น alchemy แล้วก็เป็นอื่นๆนะครับ ส่วนอื่นๆก็ไม่ได้สำคัญมาก แต่ว่าที่เมื่อกี้ผมแลกไปแล้วนั่นนะคืออันที่สำคัญ สุดท้ายก็จะเป็นด่าน Trick or Treat นะครับ ที่จะเล่าให้ฟัง ก็ด่านนี้เล่นได้วันละหนึ่งครั้ง มีตั้งแต่ด่านระดับเริ่มต้นระดับกลางระดับ advance นะครับ ก็จะค่อยๆเปิดได้ทีละวัน จนมากระทั่งระดับบนสุด โดยในด่านนี้จริงๆมีของดี drop หลายอย่างเลย มีทั้งหิน alchemy ที่เอาไว้ตีอาวุธนะครับ อะไรก็ได้นะ แต่เลือกประเภทให้ให้ดี สองก็คือเป็นคัมภีร์เรียนท่า อันนี้สำคัญเลยมีท่าดีๆหลายท่าเลย เช่นท่า buff ท่าลดพลังโจมตี ท่าปลุกต่างๆ เราก็จะมีผลึกนะครับ ซึ่งอันนี้มันสุ่มออกมาว่าเราจะได้อะไร แต่ละวันไม่เหมือนกันควรเล่นทุกวัน ก็ในอีเวนต์นี้จริงๆก็เป็นอีเวนต์เล็กนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย แต่ก็มีเวลาอีเวนต์ไม่เยอะเหมือนกันนะครับ ก็ขอให้สนุกกับอีเวนต์นะครับ